มาครับ มาเริ่มหวยฮานอยสามนอยครับ วันนี้วันที่ 3 เดือน 7 ปี 67 ครับ เด่น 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 5 เด่น 5 5 นะ 5 8 3 2 4 สามตัว สามตัวก็ 5 8 3 4 5 3 3 2 8 2 5 0 5 3 8 9 เลขวันนี้ นี่จะเอาเลขรวยวันนี้ เลขรวย เลขรวยประจำวัน เลขรวยประจำวันมา 7 เด่น 5 เหมือนเดิม 2 0 3 ครับ ประมาณนี้แหละครับ